เมื่อทุกอย่างบนโลกขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากพลังงานทั้งโลกหมดไป
ทุกคนคงรู้เกี่ยวกับปัญหาพลังงาน แต่เราตระหนักถึงปัญหานี้จริง ๆ แล้วหรือยัง พลังงานคือพื้นฐานสำคัญของทุกชีวิต การอนุรักษ์พลังงานจึงเป็นอีกหนึ่งทางที่ทุกคนควรจะทำ
ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้ามีหนึ่งคนทำขยายใหญ่ไปเป็นระดับองค์กร จะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อประเทศเราอย่างแน่นอนค่ะ
วันนี้เราจึงอยากจะนำเสนอเหตุผล สาม ข้อที่เราต้องอนุรักษ์พลังงานไปด้วยกันนะครับ เหตุผลข้อแรกนั่นก็คือการใช้พลังงานบนโลกล้วนแล้วแต่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากเศรษฐกิจของประเทศไทยขยายตัวใหญ่ขึ้น นี่คือแนวโน้มจากการอ้างอิงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในอนาคตการใช้พลังงานจะมีแต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์พลังงานวันนี้เราจะเริ่มวันไหนล่ะครับ
เหตุผลข้อที่ สอง เราต้องลดผลกระทบเชิงลบต่อโลกค่ะ โลกพัฒนาไปข้างหน้าอย่างมาก แต่สภาพสิ่งแวดล้อมกลับแย่ลง นี่คือตัวอย่างผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อน โลกรวน เอลนิโญ ลานิญา ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และอีกหลายผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเตือนให้เราใส่ใจโลกมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เหตุผลข้อที่ สาม เพื่อความยั่งยืนของพลังงาน ปัญหาขาดแคลนพลังงานอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ แต่ถ้าเราใช้พลังงานแบบทุกวันนี้ อาจจะทำให้ก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยเรา หมดในอีก สิบ ปีข้างหน้าก็ได้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจสถานการณ์ของพลังงานรวมถึงผลกระทบต่อโลกเราแล้ว สิ่งต่อมาที่เราควรคิดคือ เราจะทำอย่างไรดีเพื่ออนุรักษ์พลังงาน
และนี่เป็นหน้าที่ของทุกคนครับ วันนี้เราจึงอยากจะนำเสนอวิธีการอนุรักษ์พลังงาน โดยทำได้ง่ายโดยใช้หลักสี่ปดังนี้ หนึ่ง ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น สอง ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศเป็น ยี่สิบหก องศา
สาม ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งที่ไม่ใช้งาน สี่ เปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ ห้า ค่ะ
พลังงานมีจำกัด ในขณะที่ประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับความต้องการของคนที่ไม่สิ้นสุด สภาวะขาดแคลนพลังงานจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
กลับไปที่คำถามแรกจะเกิดอะไรขึ้นหากพลังงานทั้งโลกหมดไป แทนที่เราจะตอบเรากลับควรตั้งคำถามต่อไปอีกว่าจะทำอย่างไรให้มีพลังงานใช้อย่างยั่งยืนล่ะ
และการอนุรักษ์พลังงานคือหน้าที่ของทุกคน การที่เราแต่ละคนช่วยกันอนุรักษ์พลังงาน อาจจะเป็นเหมือนแค่หยดน้ำหยดเล็กๆ แต่เมื่อหยดน้ำมาหยดรวมตัวกันสุดท้ายก็สามารถกลายเป็นมหาสมุทรได้
มาร่วมมือร่วมใจอนุรักษ์พลังงานไปด้วยกันนะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อโลก แต่เพื่อเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ